สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่อง i5 Gen เจ็ด นะครับ RAM สิบหก จิก การ์ดจอ GTX เก้าเจ็ดศูนย์ G one Gaming นะครับ แล้วก็มีคำการ์ดจอตัวนี้ด้วยเป็น อาร์ จี บี ซิงก์กับตัวกล่องที่คุมพัดลมด้านบนเนี่ยนะครับ แล้วก็ SSD เป็น M.2 นะครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก กับฮาร์ดดิสก์ หนึ่ง เทราไบต์เอาไว้เก็บเกมนะครับ ส่วน power supply เป็น RaidMax Cobra นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ จัดเต็มไปเลย ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะไม่พอ อันนี้ไฮไลท์เลย ตัวพัดลมนะครับ ใช้กล่องควบคุมของ Tsunami อ่าฮะ สามารถปรับโหมดได้หลายแบบนะครับ ตามนี้เลย ตัวสามปุ่มด้านล่างก็จะเป็นโหมดโหมดแรกนะครับ ก็จะไฟจะติดตามเสียงรอบข้าง ถ้าพูดก็จะมีไฟขึ้น ส่วนอันที่สองก็จะติดแบบนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะค่อยๆหมุน แล้วก็จะหมุนเร็วตามเสียงนี่นะครับ มีเสียงมันก็จะหมุนเร็ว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  ถ้าไม่มีเสียงมันก็จะหมุนเบาๆนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอันที่สามจะเป็นประมาณนี้ เป็นไฟวิ่งวนของมัน แต่ก็จะวิ่งตามเสียงเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเปิดออโต้ไปก่อน เดี๋ยวจะเปิดอันนี้ดี อันนี้ดีกว่า วันนี้ก็จะมาเล่นเกม พับ จี Steam นะครับ นี่ เอาเกมมาละ เพิ่งโหลดเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองประมาณโหลดประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้ ใครอยากให้ลงเกมอะไรเพิ่มก็บอกได้ครับ มาละ มาลองเริ่มกันเลยดีกว่า มาเร็วมาก แต่ว่าคนเล่นเยอะมาก เวลานี้ Frame rate เรา ปรับ ultra นะครับ ตอนนี้ผมปรับมัน ไว้แบบ ultra เลย เดี๋ยวจะไม่เชื่อ อ่า อันนี้ ultra ทุกอย่างนะครับ เราก็เปิดความคมชัดด้วย frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับ หนึ่งแล้วก็ ไม่แหลกนะครับ คนตอนคนเยอะๆก็ยังวิ่งได้อยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นี่ก็ถือว่า ลื่นๆเลย เอาละโหลดไหนดี บูทแคมป์น่าจะคนเยอะมาก ป่ะ ปกติผมจะไม่โหลดคนเยอะๆนะครับ แล้วก็ปกติก็ไม่เล่นเกม พับ จี Steam ด้วย จะเล่นประมาณ พับ จี Lite นะครับ เพราะเครื่องตัวเองเล่นไม่ไหวนะครับ ประกอบขายหมด พอประกอบเครื่องดีๆก็ลูกค้ามาขอซื้อกันหมด ตอนนี้เลยใช้แค่ ไอ สาม Gen เก้า นะครับ เอาละมาลองกัน มา Bootcamp Bootcamp คนน่าจะหลักสิบ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่ามันผ่านทางผ่านเกินไปคน อาจจะไม่ค่อยลงหรืออาจจะลงไปแล้ว เอาโห อืม เยอะมาก หัวที่ไหน จัดไปสิครับ จะอยู่ได้ถึงห้านาทีไหมเนี่ย เอายิงกันแล้ว ยังไม่ได้ปืนเลย เดี๋ยวจอนใจเย็น เก็บสิครับ ทำไมไม่เก็บล่ะครับ อื้อหือ เก็บขึ้นมาทำไมเนี่ย ปืนอะไรวะ เสียงปืนอยู่รอบทิศทาง แต่ยังหากล่องไม่ได้เลย อะไรวะ ใครยิง ไม่มี หลอนไปเอง ไหนว่า ซื้อหรือยัง ยังไม่มี มีคนเข้าไปแล้วด้วย โอ้โห ลูกซอง <laughs> ลูกซองเจอระยะประชิดนี้ก็ตายสิครับ ไม่ทันได้ยิงเลย หมวกก็ยังไม่มี เอ้ย มีแล้วหมวกหนึ่ง เอาใหม่ อันนี้พาราไดซ์ อันนี้ไม่รู้ปรับโหดร้ายกับการ์ดจอไปหรือเปล่านะครับ การ์ดจอวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่อุณหภูมิก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ไม่เกินนี้ เรามาลอง ปรับลดลงเหลือแค่สูง มาดูว่า อุณหภูมิการ์ดจอจะลดไปเยอะไหม พาราไดซ์มันน่าปวดหัวมาก ไป สักครู่นะครับโทรศัพท์เข้า โอเค เมื่อกี้พอดี สายเข้านะครับ ใส่เล่นพื้นนี้จะไม่เวิร์กลูกไม่มี เห็นปะ ยิงมาจากไหนวะ ยิงจากไหนวะ เฮ้ยยิงจากไหนวะมองไม่ทัน ขอดูซะหน่อยยิงมาจากตรงไหน อ๋อแอบอยู่ตรงนี้ อืม ไม่ไหวไม่ไหว โอเค ก็มาลองเทสความ ลื่นไหลดูนะครับก็ ลื่นไหลอยู่ ปรับ อัลตร้าปรับสูงก็ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ปรับอัลตร้าก็จะ ทำให้การ์ดจอมันร้อนไป นิดนึง แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับประมาณเจ็ดสิบองศา เพราะว่าปรับอัลตร้านี่ก็คือแบบ สุดๆแล้วอ่ะ การ์ดจอก็คงจะต้อง ทำงานหนักนิดนึง โอเคก็ ขอ จบการรีวิวของคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ก็ใครสนใจก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป จะสามารถกดสั่งได้จาก Shopee นะครับ ถ้า ใคร อยากโอนเงินสด เราก็จะส่งก็ มีส่วนลดให้ นิดนึง สามารถ inbox เข้ามาในเพจ My Com Shop ได้นะครับ โอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับ